เอาละ ครับสวัสดีท่านผู้ชม
Not to argue, but this ain't exactly within our mission parameters.
ทุกท่านนะครับ ตอนนี้ ผม สไปซ์นะครับ ในเกม Spec Ops The Line นะครับ
Yeah, well, our mission went from recon to rescue the minute we found U.S.
ตอนนี้เดินทางมาถึง chapter ที่ 2กัน แล้วครับ จะสนุกสนานแค่ไหนเราไปต่อกันเลยนะครับ
soldiers butchered. Fucking orders. Like it.
ตอนนี้เรายังอยู่ในเมืองดู ไบกันอยู่นะครับ
Orders ain't worth following if it means leaving people to die, Lugo.
ที่ผมไป อ่าน เนื้อเรื่องมามันเป็นแบบว่า คือ เมืองดูไบตอนแรกเป็นเมืองที่สวยนะครับ
Conrad's still alive.
แล้ว พออยู่วันหนึ่งอ่ะมีพายุทราย
I think he is.
เข้ามาครับมาในเมืองแล้วทำให้เมืองอ่ะจมไป
No, he'd agree with me.
ด้วยทะเลทรายนะฮะ
Tracks end here. Guess this is the nest.
แล้วก็มีพวกแบบ กบฏเงี้ยครับ
Yeah, it's quaint. Very post-apocalyptic.
แบบอยากจะทำตัวเป็นผู้มีอำนาจก็เลย ยึดครองเมืองเลยครับ
Just don't get cocky. Remember, these guys already took out 4 soldiers and kidnapped another.
แล้ว ก็ อยู่มาวันหนึ่งก็มีทหารหนึ่งนายนะครับ ในเมืองดูไบได้ส่ง SOS ขอความช่วยเหลือไปนะครับ ทางรัฐบาลอเมริกาหรือสหรัฐเนี่ยฮะ ก็ได้ส่ง3คนเนี่ยมาเพื่อจะหาว่าเขา ไอคนที่ส่ง SOS ไปนี่ยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่านะครับ เนี่ยในเรื่องก็ประมาณนี้แหละ แล้วก็เป็น เกมที่สามารถเลือกฉากจบเองได้ถึง3แบบนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าฉากจบ3แบบนี้เป็นยังไงผมจะเลือกถูกหรือเปล่าหรือผิด หรือยังไงในแต่ละ cutscene หรือในแต่ละ chapter นะฮะเราสามารถที่จะ เลือก
Careful, they got a lookout.
ฉากจบเองได้นะครับ อะไรเนี่ย
Below, on the walkway.
การ
Put him down.
โอเค ไปกันได้เลย จบ ถ้ามันมีเสียงคีย์บอร์ดนี่ผมต้องขอโทษด้วยนะฮะเพราะว่า ผมเล่นในคีย์บอร์ดนะครับคราวนี้ผมไม่เล่นในนั่นแล้วใน จอยแล้วฮะ เล่นไม่ไหวครับในจอยผมยิงไม่โดนเลยฮะ
Grenades. Lots of them. Looks like someone's stocking up for winter. Should grab what we can carry. No point wasting them.
กด Q ในการปาระเบิดนะครับ มาเราไปลุยกันเลย นะ ไปเจ๋งไหนไหน
Get into cover.
โวยวายกันจังวะฮะโวยวายกันเหรอโวยวายอะไรกัน โวยวายอะไรกันนะผู้กบฏผู้กบฏหัวแตก หน้าสั่นเนี่ยอย่างเงี้ยหน้าสั่นเลยฮะ โอ้ยมากันเรื่อยๆนะครับ หน้าสั่นเนี่ยหน้าสั่นเลยหน้าสั่น เฮ้ยมีใส่ที่เก็บเสียงนะฮะ
That turret's gonna rip us in half. Shotgunner coming!
ไป
We got grenades. Let's use them.
Inside! Go, go, go!
Go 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 การ
Take him down!
Hey! You guys hear music?
การ
Who cares? Shut up and keep fighting!
โอ เค
Heads up! Tango trying to move! One in the open! Take the shot!
หน้าสั่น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 เนี่ยฮะ
Target down! On the move!
หมดละ ไปครับไปครับไปครับ โอ้ยเยียบเลย โอ้ยโอ้โห ผมนี่หน้าสั่นเลย <laughs> ทำไมตายง่ายอย่างเงี้ย โอ้โหไม่แนวเลย ทหารมันต้องอดทนเนี่ยโอ้โหเอ้ย
Not to argue, but this ain't exactly within our mission parameters.
แล้วมาเริ่ม ใหม่เลยนะ ดู ตายตายโอ้โห
Yeah, well, our mission went from recon to rescue the minute we found U.S. soldiers butchered.
สคิปไปเลยฮะ
Just don't get cocky. Remember, these guys already took out 4 soldiers and kidnapped another.
ไป ไปกัน
Careful, they got a lookout.
ไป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  ผมขอสั่งให้คุณจัดการสองคนนั้นซะ โอเค กระตุกครับกระตุกกระตุก ไปฮะ อู้เอเคจอก
They know we're here now. Grenades. Lots of them.
คราวนี้ผมจะ
Looks like someone's stocking up for winter.
เล่นแบบไม่รีบร้อนแล้วนะฮะ ถ้ารีบร้อนก็
We should grab what we can carry. No point wasting it.
มีแต่ตายกับตายครับ
Get into cover.
จัดการ
Focus your fire! By the table! Take him out!
หน้าสั่นครับหน้าสั่น หน้าสั่นหน้าสั่นหน้าสั่น มาละมาละ หน้าสั่นครับ ผมว่าเกมนี้ยิงแล้วกระสุนหมดเร็วมากเลยนะ ไปเร็ว
That turret's gonna rip us in half. Shotgun headed our way. We got grenades. Let's use them. Target getting antsy.
โอ้ยิง ใหญ่เลย การ
Focus fire on that HMG!
Throwing frag. Watch and learn, baby.
ตุ้ม โอเค
Hostile down.
หน้าสั่นครับหน้าสั่นหน้าสั่น หน้าสั่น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 
You guys hear music?
โอ้โหนี่มันคนแม่นปืนจริงๆนะฮะ
Fighting!
โอ๊ย เฮ้ยเดี๋ยว
Tango down!
เกือบตาย
One in the open!
เอาดิฮะ หน้าสั่นนับหน้าสั่นหน้าสั่นหน้าสั่น
En route!
Pay attention!
มันหนีแล้วมันหนีแล้วมันหนีแล้ว หมอบก่อนหมอบก่อน เอาละจัดการ
Got it! Engaging target!
จัดการ
Tango! Down for the count!
การ โอเคไปกันเลย
I think we're clear. Okay, let's keep moving.
ฉันคิด ว่าหมดแล้วนะ ไปได้ Let's move
This is stupid. Built from scratch.
ปึ๊บ
It's just in.
โอ้ย
An unwarranted assault on the 33rd today means, <laughs> you guessed it, an end to the ceasefire.
<coughs>
All insurgents wishing to surrender, please report to your nearest outpost for processing. <laughs> We now return to our regularly scheduled broadcast. Here we go. Let me go on record and say this shit just got weird.
เราไปตามหาไอ้
Fuck weird.
เสียงที่บันทึกกันนี่เถอะ
This is out of control. Not only do they got people here, they got a fucking DJ.
ไป ตามหาก็ตามหาไป
You need to radio command ASAP.
No, not yet. Conrad and the 33rd need our help, and this soldier can lead us straight to them. Once we know the 33rd is safe, we'll radio for evac.
เหมือนว่าเขา กำลังตามหา ไอ้ทีม33อยู่นะฮะ หมอก่อน
Hold your fire.
โอ้ โห
Eyes wide! Hostile with a shotgun!
เดี๋ยว
Focus fire on that HMG!
Moving up!
เอาใช่ไหมฮะ
Enemy down!
เอาเหรอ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 
These guys aren't letting up!
Target neutralized!
Target down! All right, I got him!
เอาเหรอตัวข้างบนเอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอ
I'm still working on the target. Just having trouble getting a clear shot here. Okay, got him!
กระสุนจะหมดเราไปหากระสุนได้ที่ไหนเนี่ย
Grenade out!
เอาไปกิน
Threat eliminated!
เรียบร้อย ตายเดี๋ยวอย่างเงี้ยไม่รอดหรอกครับ หัวมั่วคืออะไร ปืนพกเหรอ เอาปาระเบิดเฉยเลย ตาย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  ไปครับ
Where the hell did they go? That was too easy, boys.
เฮ้ย โอ้โหปืนเลยเนี่ยสคาเฮ
Heads up!
ด
Roger that.
นี่มันสคานี่นะ มาฮะ ว่าเราควรจะเปลี่ยน M4 เป็นปืนพกดีกว่า มา ใครมันเปิดเพลงอะไรวะเนี่ย ตายตายตาย
Fucking Christ! Move, move, move!
The fucking ambush! Take cover!
Got a moving target!
I'm reloading!
He's exposed! We need to take cover!
โอ้โหโอ้โห กระเด็นกระเด็นกระเด็นนี่เจอลูกระเบิด
Hey, RPG!
วิ RPG
Second floor!
ไหนไหน RPG อะไหน โอ้โห ตัวปิวดิฮะอย่างงี้ตัวปิวดิฮะ
You're in the open! Take cover, goddammit!
Take cover take cover เร็วเดี๋ยวตาย
Reloading! Cover me! Pay attention!
หมอบดิ
Neutralize! Coming from the right.
Lugo! Get your...
Watch and learn, baby!
เอามันอีกตัวหนึ่ง
Hey, you motherfuckers!
การจัดการ
Don't you know when to quit? Save your breath! Keep firing, Sergeant!
Stay cool and pick your shots.
เยี่ยมลูโก้
Enemy down!
Okay, target is down.
เมื่อกี้ใครไม่ยิง RPG วะ
Got a moving target!
ให้กูรู้นะ ตายดิเออ ไม่รอดได้ไง ดูมือปืนพระการมือปืนพระการนะฮะ ตาย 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 มอบ
Hostile coming out of cover!
มันมา เรื่อยๆแบบเนี้ย
Shit, man, we're taking some heavy fire here!
ลูโก การตัวนั้นเลย
Lugo! Need a precision shot on my target!
Watch and learn, baby! Got the target.
การจัดการ ปืนพกแม่งเลย
Tango down! Shotgun him! He's moving up!
เรียบร้อยครับ หน้าสั่น
Tango down!
หน้าสั่นละโอ้ยหน้าเราจะสั่นละ ไอ้นั่นยังไม่ตายเหรอเนี่ย
Snipe that hostile.
ลูโก
All right, I got him!
Lugo! Need a precision shot on my target!
จัดการจัดการเร็วๆ ให้ไวเลยให้ไวเลย
Okay, the target is down.
จัดการลูโก้ลูโก้เร็ว
Taking him down!
มันยิงเราใหญ่แล้วน่ะ เอายิงไม่โดนโอ้ยิงไม่โดนยิงไม่โดนยิงไม่โดน
Okay, the target is down.
ระเบิดก็ไม่มีแล้วฮะตอนนี้ โอ้ยิงไม่โดน ยิงยิงยิงเรียบร้อยครับหน้าสั่น โอ้ไม่ตายด้วย เฮ้ยมันมาเพิ่มกันเรื่อยๆป่ะน่ะหรือลูโกยิงไม่โดนวะ
Watch and learn, baby!
กระสุนก็จะหมดฮะตอนนี้
Got the target.
ตายครับ ตายฮะ โอ้โหอะไรเนี่ยมันช่างเยอะขนาดนี้
Got it! Taking him out!
ยิงดิยิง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 ล่วงฮะล่วงล่วง
Okay, the target is down.
อุ้ยหมอบก่อนเดี๋ยวตายหมอบก่อนเลยหมอบก่อนหมอบก่อนฮะไม่งั้นไม่ไหวจริงฮะ มาโอเคมา มาไอเคก็ไอเคมาโอ้มีตรงนี้แหละ นึกว่ายิงอะไรกันจังเลยยิงกันจังเลยฮะ ไอ้ก็ข้างบนมันสั่งให้ฆ่าหลายรอบแล้วไม่ตาย
Got it! Taking him out! More hostiles coming on my two!
ตายไป
Engage!
เอายิงไม่โดน
Neutralize! Okay, the target is down.
ยิงเองกูยิงเองกูยิงเองกูยิงเองตายไป
It's getting bad out here, Walker.
ตาย ตาย
Oh shit, man! That storm's way too fucking close for comfort!
ตาย อะไรอะไรมึงโยนเชือกอะไรอะไรมึงโยนอะไรลงมา
Oh, fuck me! Walker, this storm's about to murder us all!
โอ้ยพายุ ทรายครับ
Stick to this position! Wait for an opening!
โอ้ยพายุทรายพายุทราย โอ้โห ตึกนี้ไปทั้งตึกเลยฮะ เกาะไว้โฮออน ลูโก้ โอ้โหเหมือนจะโดนพายุทรายโจมตีนะครับ checkpoint แล้วฮะ
Adams, Lugo, sound off.
ดามลูโก
Down here.
ได้ยินฉันไหม ได้ยิน
You okay? I said ow, didn't I?
ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับกับ chapter 2 นะฮะวันนี้ผม
Good. Back on your feet then.
ก็
I want to know where we are.
มาเล่น แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอผมได้ใน part หน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ
Hotel we were at.